สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็มากันในช่อง JL BEW กันอีกแล้วอาจจะหายไปนานนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราก็มีธุระเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะกลับมาลงคลิปทุกวันนะคะโอเคอันนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะคะก็ โอเคเนาะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวบ้านนะคะที่เราแบบว่าสร้างเสร็จนานแล้วแหละแต่อยากมารีวิวนะคะ ชื่อตามนี้เลย Colorful House นะคะโอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนี่ ก็จะไม่ไกลมากเนาะเดี๋ยวเราขอวาร์ปนะคะ ให้ทุกคนนะคะวาร์ปไปที่เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรีพี repair shop นะคะรีพีอะไรล่ะ repair shop นะคะ นี่บ้านหลังนี้เลยสวยมาก ก็ถ้าทุกคนนะคะอยากเอาไป เอ่อเอาไปถ่ายคลิป เอาไปเอ่อ ทำละครสั้นก็สามารถเอาไปได้เลยนะคะ คลิปท้ายคลิปเรามีแจกแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คือเราชอบประตูบานหลังนี้นะ เพราะว่าเดินผ่านไปผ่านมามันไม่เปิดง่ายอะ่ะ เออเราก็เลยใช้มาเป็นประตูบ้านเนาะ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นโต๊ะกินข้าวเล็กๆนะคะ อยู่กันสองคนอะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็มีเป็นตู้เย็นเล็กๆด้วยข้างบนนะคะ มันจะได้แบบว่า เออ นี้นิดหน่อย อาจจะได้ยินเสียงฟ้าร้องก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นถังน้ำนะคะ ที่เราทำจากขวดนม มันสามารถมา ดี ไอ วาย ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เกมนี้เราแนะนำมากๆเลย อันนี้นะคะก็จะมีเป็นพวกที่ดูดควันนะคะ เวลาเราทอดไก่อะไรเงี้ย เออ ควันมันก็จะขึ้นนะคะ แล้วอันนี้มันจะสามารถดูดควันได้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูโทรทัศน์นะคะ นี่น่ารักมากๆเลย โอเค ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำดูโล่งโจ้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนมาแล้วมันไม่ได้ปิดม่านให้เนาะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็น ที่เอ่อ นั่งทะเลาะกับ ลิ้นชักนะคะดู <laughs> นี่ ตลกมากเลย อันนี้ก็จะมีเป็นส้วมนะคะ <laughs> ชักโครก เออ แล้วก็มีเป็น ฝักบัวด้วยค่ะ น่ารักอะไรอย่างนี้ โอเค เรามาดูตรงนี้กัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนของเรากันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่นั่งแต่งตัวแต่งหน้าต่างๆนะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อที่นั่งทำการบ้านค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อทีวีด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่นอนเอาไว้ทะเลาะกับ เอ่อลิ้นชักเนาะ คือตลกมากๆเลย นี่น่ารัก เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูหลังคากันเลย หลังคานะคะก็จะเป็นเราใช้บอร์ดนะมาทำเป็นแบบให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นประมาณสีประมาณนี้เลยนะคะ สีมีความ colorful มากๆเลย ใครชอบ colorful แบบนี้นะคะ ก็ ต้องมาเลยนะ ต้องมาตามเลยนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าอันนี้นะคะเราทำเองไม่ได้ก๊อปใครมาเลยนะคะ เราไม่ได้ก๊อปของคนอื่นมาเลยเนาะ นี่ โอเค ค่ะเรามาถึงขั้นตอนที่เราจะมาแจกทุกคนแล้วนะคะ เราเราปล่อยไปตั้งนานแล้วนะคะ คือเราแชร์ไปตั้งนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีเอ่ออะไร ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรมันเอ่อ ไอ ดี เรานะคะ คือ ไอ ดี อะไรเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่แป๊บนึง <laughs> คือสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่านี่มาแล้ว โอเคนะคะ ก็จะนี่เลย colorful house นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนี่เลยเป็น ไอ ดี ของเรานะคะ ให้ทุกคนไปตามกันได้เลยนะคะ ก็นี่เลยกดก๊อปนี่เลย นี่นะคะ ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ที่ description box แล้วก็ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะคะ โอเค โอเคเนาะ คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะ บ๊ายบาย